วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเมทัลฮีโร่
โอ้โห
ไม่รู้ว่าจะมีคนดูหรือเปล่า
มันเก่ามากเลยนะ
มันเก่ามากเอาจริงรุ่นพ่อผมเลยนะ
เออโหอย่างนั้นเลยนะ
ขอด้วยคุณท็อปโฟนะจ๊ะเขาขอมาเป็นซีรีส์ขอบทสุดท้ายตอนสุดท้ายสาเหตุอะไรเป็นเพราะอะไรทำให้จากความรุ่งเรืองจากยุค
โอ้โห
แปดสิบ ถึง เก้าสิบ
เออ
สู่การล่มสลายและกลับมาฟื้นคืนชีพได้อีกไหมอะ
เออ
ถ้าเกิดว่าคำถามนี้ผมอาจจะตอบไม่ชัวร์
เออใช่
เพราะต้องเข้าใจว่าผมไม่ใช่แฟนเมทัลฮีโร่ขนาดนั้น
ใช่ครับผม
และข้อมูลที่ผมเอามาเนี่ยเอาจริงแล้วผมก็ไม่เคยดูอะเอาจริงๆอะดูแค่ฉากที่เห็นกางเกงในอะแค่นั้นเองอะเอาจริงๆ
โอ้โห มึงโคตรโรคจิตเลยว่ะ
เอ้าคุณใจครับ
อะไรฮะ
เมทัลฮีโร่คืออะไร
เออ
เมทัลฮีโร่เนี่ยเกิดมาหลังซูเปอร์วันหลังจบซูเปอร์วันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ไป
เออทำไมฮะ
โตเอะเริ่มหมดมุกอุ้ยคุณใจครับเพราะว่าเด็กๆเขาไม่เอาแล้วฮีโร่ชุดหนังอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ เขา เอ้าเขาเขามีไรเดอร์ทำไมเขาอยากทำอย่างอื่นอีกอะเซนไตก็มี
เซนไตก็มีแต่ว่าเป็นชุดผ้าไงชุดผ้าแล้วก็เกาะหนังๆอะไรเงี้ยเขาไม่เอาดีกว่า
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ตอนนั้นเห็นฝรั่ง คราวนี้กูเล่นบ้างเป็นตำรวจเหล็ก
เออ อ่าครับผม โอ้โห
อ่าตำรวจเหล็กคนแรกที่ออกจอเมทัลฮีโร่คือตำรวจอวกาศเกียร์บัน
อ่าครับอ่าครับผม
คราวนี้คุณใจครับ
ยังไงฮะ
หน้าตาเนี่ยเหมือนกับเป็นหุ่นยนต์ android เลยแต่ว่ามีคนแปลงร่างนะ
อือหือ อ่านะฮะ
นะครับออกอากาศเมื่อวันที่ ห้า มีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง
อ่าครับผม
เรื่องราวของอิจิโจจิเรสึชายหนุ่มที่ทำงานในฟาร์มม้าเล็กที่ตัวจริงคือตำรวจอวกาศเกียร์บันแห่งดาวบัส
ครับผม โอ้โห
สายตรวจแห่งทางช้างเผือกที่ต่อสู้กับพวก
ครับผม
มาคุ
โอ้โหอย่างนี้เนี่ย
คุณใจครับได้ยินคำว่าบรรยากาศมาคุไหม
อ๋อ
บรรยากาศแห่งความมืดที่คนเฒ่าคนแก่พูดกัน
เออ อ่าครับผม
มาจากเรื่องนี้เออ
เพราะไอ้ตัวร้ายคือองค์กรมาคุ
เออ
ซึ่งจุดเด่นของพวกแบบว่าไอ้ตำรวจอวกาศกีบันที่เปิดเรื่องมาเนี่ย
เออ
ไม่ใช่แค่ว่าชุดที่มันแตกต่างจะเป็นชุดเกราะนะเขามีพวกยานอวกาศเลยพวกนี้ด้วย
เออ ใช่ยานอวกาศในการต่อสู้กับผู้ปีศาจ
เออ ใช่ครับผม
คือไอเกียร์บันเนี่ยปลอมตัวเป็นคนทำฟาร์ม
ใช่ฮะ
และคอยสืบหาไอ้พวกมาคูนี่แหละแล้วก็ทำการต่อสู้คล้ายๆกับเป็นสายลับไม่เปิดเผยว่ากูเป็นตำรวจอวกาศนะแต่กูเนี่ยมาทำงาน
ใช่ครับผม เออ อ่าครับผม อ่า
อ่าแล้วก็คอยปราบพุ่งไปด้วย
โอ้โห
นี่คือหน้าที่ของตำรวจอวกาศเกียร์บันนั่นเอง
เออครับผม
นะครับอ่ะตัวต่อมาคุณใจครับ
อะไรฮะ
ตำรวจอวกาศชารีบัน
โอ้โห
ตำรวจอวกาศชารีบันนั้นออกอากาศเมื่อวันที่ สี่ มีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ต่อเนื่องกันมาเลย
เออใช่ฮะ
นะครับอีกะเด่นนะฮะชายหนุ่มที่เป็นนักซิ่งทดสอบมอเตอร์ไซค์ของบริษัทซูซูกิ
ครับผม โอ้โห
ที่เป็นตำรวจอวกาศชารีบัน
อ่าครับผม
เป็นสายตรวจทางช้างเผือกรุ่นน้องของเกียร์บัน
อ๋อเขาต่อเนื่องกันมาอ่า
ต่อเนื่องกันมาเลยเป็นสังกัดของดาวบาสต่อสู้กับพวกมาโด
นะฮะ เออ โอ้โห
คือปลอมตัวเป็นนักซิ่ง
เออใช่
แล้วก็มาต่อสู้กับพวกมาโดพวกองค์กรเหล่าร้าย
โอ้แต่ อันนี้ชุดก่อนนี่คุณจะคนละสีมาเลยนะ
เป็นสีแดงแต่ว่านับถือเกียร์บันเป็นรุ่นพี่
เอ อ อ่าครับผม
ว่าง่ายคือรุ่นพี่เนี่ยส่งมาที่โลกแล้ว
อ่าครับผม
และรุ่นพี่กลับไปกูมา
เออแล้ว
และองค์กรใหม่ก็มาเอออย่างนี้ล่ะ
เออครับผม เออใช่ฮะ
นะครับอย่างนี้นะ
เออ ไม่ยอมรับไม่ยอมรับ
ไม่ยอมรับเอาต่อมาคุณแจ๊คครับคือตำรวจอวกาศไชเดอร์
ครับผม โอ้โหย
ตำรวจอวกาศไชเดอร์นั้นออกอากาศเมื่อวันที่สองมีนาคมปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ต่อเนื่องกันมาเลย
อาหา
อาโดยซาวามุระไดนะฮะ
อ่าครับผม
หนุ่มชาวโลกที่ไขความลับของอักขระบนเกาะอีสเตอร์ได้
เอาหู
เป็นผู้ถูกเลือกโดยผบ.คอมนะครับผู้นำสูงสุดของตำรวจอวกาศเพื่อปราบปรามเหล่าอาชญากรข้ามมิติฟูมา
เออครับผม เออ โอ้โห
โดยการใช้ codename ว่าไชเดอร์
โอ้โหอย่างนี้นี่เอง
เออก็คือว่าไอเด็กหนุ่มคนนี้เป็นชาวโลก
อ่าครับผม
แล้วเขาเนี่ยถูกรับเลือกจากผบ.คอม
โอ้โห
ให้เป็นตำรวจอวกาศ
ใช่ฮะ
ต่อสู้กับพวกฟูมาองค์กรเหล่าร้าย
โอ้โห อ่าครับผม
คราวนี้ไม่ได้ส่งสายลับแล้ว
เอาอะไรอ่ะ
คัดเลือกเด็กหนุ่มมาเลย
เออ
จากชาวโลกมาเลย
หาคนแข็งแกร่งมาเลย
จะได้มึงไม่ต้องไปกลับดาวบาสแล้วมึงก็อยู่ที่นี่แหละ
เออ ใช่
มึงก็ต่อสู้กับปีศาจต่อไป
โอ้โห
นะครับอ่ะว่าอย่างนี้ไปนะครับ
อ่าครับผม
อ้าวตัวต่อมาคุณแจ๊คครับ
อะไรฮะ
จิ้งจอกอวกาศจัสเปียน
อันนี้ผมชอบมาก
เคยดูใช่ไหม
ใช่ครับผมซื้อแผ่นมาดูน่าจะเยอะสุดของในตระกูลเมทัลฮีโร่ละ
จำความได้แต่ว่าจิ้งจอกอวกาศจัสเปียนนั้นออกอากาศเมื่อวันที่สามมีนาคมปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า
เออครับผม ก็ต่อกันมาเลยเนี่ยเออ
ต่อกันมาเลย จัสเปียนนะครับเด็กหนุ่มชาวโลกที่ถูกเก็บมาเลี้ยงโดยจอมปราชญ์แห่งอวกาศเอจิน
เออครับผม
ที่พยากรณ์ไว้ว่าซาตานโกสนั้นจะกลับมาทำลายจักรวาลเขาจึงฝึกจัสเปียนพร้อมๆกับอันลิคู่หูสาวแอนดรอย
ครับผม อืม
แถมเอจินนั้นมอบชุดเกราะที่ผลิตโดยโลหะเอจินเนียนและยานรบที่แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้ด้วย
ใช่ครับผม
รอบนี้มียานรบ
ใช่
ต่อสู้กับซาตานโกสที่ลุกลามไปทั่วอวกาศคล้ายๆกับทำหนังคล้ายๆกับ Star Wars ไปต่อสู้ตามอวกาศ
เพราะว่าอันเนี้ยมันเหมือนกับแบ่งจักรวรรดิเป็นสองอันเลยไง
ยังไงฮะ
เพราะพระเอกเนี่ยเขาเรียกว่าอาศัยอยู่ในยานอะไรพวกนี้ฮะผมเนี่ยจำความนี้ได้ที่สุดแล้วเพราะว่ามันเท่ด้วยไง
เออ
แล้วว่าผมจำท่าแปลงร่างด้วยเลย
แปลงร่างยังไง
เขาเขาเขาจะหมาย
เออ
แล้วก็ปุ๊บชุดเนี่ยมันจะเป็นเศษๆลอยมา
อ๋อ
เออ
เศษกระจกหรือเปล่ามาบาดโอ้ยเจ็บทำท่าไปไล่ไงนะ
คุณไปดู
คุณคุณหายไปตรงนู้นคุณคุณหายไปตรงนู้น อ่ะไม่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 อ่ะสมมติว่าสมมติปีศาจอยู่หน้าไปล่างไงไปล่างไง
อ่ะ เฮ้ย
ไม่ไม่หันหน้ามาทางนี้นี่หันหน้ามาทางนี้หันหน้าแบบอย่างนี้นี่
แล้วคิดดูพระเอกหัวฟูๆอย่างเงี้ย
ต้องทำหน้าอย่างนี้เหรอ
เออ
ต้องอย่างนี้
ไม่มันจับหูอย่างนี้
จะพูดอย่างนี้เออนี่คือจิ้งจอกอวกาศจัสเปียน
เออ ไอ้นี่น่าจะเป็นเรื่องแรกๆที่แบบว่ามีหุ่นยนต์ที่แบบเป็นเหล็กอะไรอย่างเงี้ยเออกายกาย
เออมีหุ่นยนต์คล้ายๆกับเซนไต
เขาเรียกว่าจากยานกายร่างเป็นหุ่นยนต์เออ
เออเพราะตอนนั้นเนี่ยเซนไตนั้นมันได้รับความนิยมไง
อ่าครับผม
ตัวของเมทัลฮีโร่ก็ต้องมีบ้าง
เออจะจะเป็นยานปกติไม่ได้แล้วยานต้องกลายเป็นหุ่นยนต์ได้เออ
นะครับ เออ เออเพื่อขายของได้ด้วย
อ่าครับผม
นะครับอาตัวต่อมาคุณใจครับคือนักรบผ่ามิติสปินบัน
อะไรฮะ เอ้าหูย
ซึ่งสปินบันนั้นออกอากาศเมื่อวันที่เจ็ดเมษายนปีหนึ่งพัน เก้าร้อยแปดสิบหก
เออครับผม
คือต่อเนื่องกันมาเลยนะ
เออก็ยังดูขายดีอยู่นะเออนะฮะ
เออเป็นเรื่องราวของโจโยสุเกะและไดอาน่า
ครับผม อืม
ชาวดาวควินสองคนสุดท้ายที่ขึ้นยานแกรนนัสกา
อ่าครับผม
ก่อนที่ดาวควินจะถูกทำลายโดยพวกวอร์เรอร์
เออ
และอพยพมายังโลกโจต้องตามหาพ่อแม่และพี่สาวที่หายตัวไประหว่างการหลบหนี
ครับ เออ
และต้องต่อสู้กับพวกวอร์เรอร์ด้วย
โอ้โหอันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับสองพี่น้องเลย
สองพี่น้อง
เออ
คล้ายๆกับตัวของโซนไฟเตอร์
อ๋อ
โดนทำลายดาวของเขาแล้วย้ายมาอยู่ที่โลก
เอออ๋อครับ เออ
ไล่ปีศาจมันก็ตามมาด้วย
ตามมาด้วยเออ
คราวนี้เขาต้องลุกขึ้นต่อสู้
ครับผม
คล้ายๆกันเลยกลิ่นอายคล้ายๆกันมากเลย
ครับ ดูจากลักษณะชุดเนี่ยก็ออกแบบคล้ายๆกับจัดเปลี่ยนพอสมควรนะแค่เปลี่ยนเป็นสีแดงมากเพิ่มขึ้นเห็นไหม
แล้วก็มีสีดำ
ใช่ครับผม
สีดำส่วนใหญ่เลย
เพราะว่าไอ้ไอ้ตรงหน้าอกเนี่ยโคตรเหมือนกันเลย
โอ้โหอย่างนั้นเลยนะ
เออนะฮะ
นะครับอาตัวต่อมาคุณแจ็คครับ
โอ้ยอันนี้ผมไม่ค่อยคุ้นเลยว่ะตัวอะไรวะเนี่ย
คืออาจจะเป็นยุคใหม่แต่ว่าเอาว่าง่ายคือมันต่อเนื่องกันมาเลย
โอ้โห
คือยอดจักรกลเมทันเดอร์
โอ้โหชื่อผมยังไม่คุ้นเลย
แต่ว่าหน้าตาเนี่ยว่าง่ายคือแบบว่าเขาเรียกเป็นจักรกลจริงๆเลยครึ่งหน้าเป็นจักรกลเลย
อ่าครับผม อ่าครับ
คือเห็นข้างในวงจรชัดแจ๋วเลย
อ่าฮะ
ออกอากาศเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด
อ่าครับ
ดอกเตอร์โคงะนะครับได้ริเริ่มโปรเจกต์เมทันเดอร์
โอ้โห
หุ่นรบสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
โอ้โห
เมทันเดอร์ถูกสร้างมาเพื่อรับใช้องค์กรจักรพรรดิญี่ปุ่น
อืมครับ
แต่ทว่าญี่ปุ่นแพ้สงครามไปแล้วโปรเจกต์นี้จึงถูกพับเก็บไป
อ๋อ
อีก สามสิบ ปีต่อมา
เออยังไงฮะ
จักรวรรดิเนรอสคิดจะครองโลกด้วยแผนการที่ชั่วร้าย
เออ เออครับผม
ดอกเตอร์โคงะจึงริเริ่มแผนการสร้างเมทันเดอร์อีกครั้งหนึ่งเพื่อปกป้องโลก
โอ้โห โอ้โหอย่างนี้นี่เอง
เออก็คือไอ้ตัวนี้เนี่ยมันถูกสร้างมานานแล้วมันคิดโปรเจกต์ไว้นานแล้วสมัยสงครามโลกแต่ว่าพอญี่ปุ่นแพ้ก็ปิดไปโปรเจกต์นี้ก็พับเก็บไปแต่ว่าพอไอ้จักรวรรดิตัวนี้โผล่ขึ้นมาเนี่ยก็เลยต้องกลับไปสร้างไอ้เมทันเดอร์กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ อ่า อ่าครับผม ครับ อ๋อ อ่าครับผม โอ้โหมันเป็นเหมือนหุ่นไซบอร์กอะไรพวกนี้นะเออ
เอออ่ะตัวต่อมาคุณแจ็คครับ
อะไรวะเนี่ยตัวอะไร
นินจาจิระยะ
อือหือมันจากแบบหุ่นไซบอร์กทำไมมันกลับมาเป็นอย่างนี้วะ
ผมไม่รู้ว่าเฮ้ยอันนี้มันนับเป็นเมทัลฮีโร่หรือเปล่า
เออ
เมทัลฮีโร่ที่ผมเข้าใจนั้นมันจะเป็นหุ่นเหล็ก
แบบชุดเกราะเห็นได้ชัดอะไรอย่างเงี้ยคุณมอส
แต่ว่าอันนี้เนี่ยคือแบบเห็นดวงตาชัดแจ๋วเลย
เออ
นึกว่าขบวนการเซนไตแล้วก็จะมีไอ้แผ่นดำไปปิดอย่างเงี้ย
เออใช่
อย่างนั้นก็ได้นะแต่ว่าอันนี้เขานับว่าเป็นตัวของเมทัลฮีโร่อ่ะเราไม่ว่ากัน
ครับ อ่าได้
นินจาจิระยะนะครับออกอากาศเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด
อืม
ปาโกะนะครับขุมทรัพย์อวกาศที่ประเมินค่าไม่ได้ที่เหล่านินจาทั่วโลกเนี่ยหมายปองโดยยามาจิโทฮะเด็กรับใช้ในสำนักนินจาเล็กๆเนี่ย
ครับ เออครับ
ก็ได้รับมอบหมายให้ปกป้องสมบัตินี้ด้วยดาบวิเศษ
อือหือ
จิคูชินคูเคน
ครับผม
และชุดเกราะจิระยะ
เออ
ในแต่ละวันของนินจาทั่วโลกเนี่ยและทั่วอวกาศนั้นต่างท้าประลองวิชากันตลอดเวลา
โอ้โห
ว่าง่ายคือตัวของจิระยะนั้นต้องปกป้องสมบัติที่มาจากอวกาศ
อ่าครับผม
อ๋อที่เข้าใจคือว่าสมบัตินี้มาจากอวกาศ
เออเออ
ก็เลยเรียกว่าเออเมทัลฮีโร่ก็ได้
เออใช่ส่วนใหญ่อะมันจะเกี่ยวข้องกับพวกดวงดาวอวกาศอะไรพวกนี้นะช่วงแรกๆนะที่เราเห็นเนี่ยเป็นเป็นเหมือนกับชุดแดงๆอย่างเงี้ย
เออ อ่า
จะมีโหมดแบบว่าเอ้ยโหมดแบบไม่ปิดตากับโหมดปิดตาด้วยหรือเปล่าใช่ไหมที่เราเห็นเอออะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออหมวดชุดเกราะหรือเปล่า นะครับก็ต้องไปดูเพิ่มเติมกันต่อมาคุณแจ็คครับ
อืม
ตำรวจหุ่นยนต์จีบัน
โอ้ยอันนี้คุ้น
อันนี้ผมก็คุ้นเหมือนกัน
เคยดูแวบๆอยู่
คือว่าง่ายคืออาจจะมีขายตามแผ่นทั่วไปอันนี้ผมแวบๆหนึ่งอยู่
ใช่ครับผม อันนี้ดังอยู่นะ
ออกอากาศเมื่อวันที่สามสิบมกราคมปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า
โอ้โห
ทามุระนาโอโตะนะครับตำรวจหน้าใหม่ในเมืองเซนทรัลซิตี้
โอ้โห
เดอะแฟตด้วยนะ
เซนทรัลซิตี้ เจอด็อกเตอร์เวลเนี่ย
รีเวอร์แฟตอ่านะครับที่ได้ถูกสังหารโดยสมุนขององค์กรอาชญากรนามว่าไบโอรอน
เออ อ่าครับ
ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่คุณใจครับโชคดีที่ดรเคนซาวะเนี่ย
อะยังไงฮะ เออ
ซึ่งเป็นผู้ศึกษาทดลองเกี่ยวกับการดำรงชีวิตอยู่ขององค์กรไบโอรอนเนี่ยและได้ใช้ไบโอเทคโนโลยีได้ทำให้นาโอโตะนั้นกลับคืนชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
เออครับ โอ้โห
โดยการดัดแปลงเป็นตำรวจจากกลจีบัน
โอ้โห
เรียกว่าง่ายคือดัดแปลงให้ต่อสู้กับองค์กรไบโอรอนเอ
อ่าครับผม
อ
แล้วตัวเองกลายเป็นตำรวจเหล็กไงเออแม่งโคตรเหมือนนะฮะโรโบคอป
เออ โรบอคอป
เออ
ว่าง่ายคือซีรีส์ต่อไปนี้คือคล้ายโรบอคอปมาก
อะไรฮะ
คือหน่วยเฉพาะกิจวินสเปกเตอร์
โอ้โห
มาสามตัวเลย
โอ้ยอันนี้ครับเป็นหน่วยกู้ภัยแล้วเดี๋ยวอย่างนี้เออ
หน่วยกู้ภัยแล้วนะครับออกอากาศเมื่อวันที่ห้ากุมภาพันธ์ในปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
โอ้มายุคเก้าศูนย์แล้วนะฮะ
คือว่าง่ายคือเฮ้ยสิบปีคือแม่งฉายต่อเนื่องกันมาเลยนะ
เออใช่
ในปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับร้อยตำรวจเอกคางายว่า
เออทำไมฮะ
เรียวมานั้นอดีตนักกีฬาโอลิมปิกและเจ้าหน้าที่สืบสวนพิเศษของกรมตำรวจ
อืม ครับ อืม
ได้รับภารกิจในหน่วยปราบปรามพิเศษในหน่วยงานใหม่
เออครับ
ที่ก่อตั้งเพื่อรับมือกับอาชญากรรมไซบอร์กที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน
อืม ครับ
โดยเขาจะใส่ชุดคลัสเทคเตอร์พร้อมกับหุ่นยนต์ support วอเตอร์และไบเคิลเข้าควบคุมสถานการณ์อันเลวร้ายทุกรูปแบบ
อืม
ว่าง่ายคือตัวละครหลักเนี่ยคือมีหนึ่งเดียวแต่ที่เหลืออีกสองตัวคือหุ่นยนต์อ่า
อ๋ออันนี้เขาอยากจะมาเปลี่ยนแนวคิดมากคุณหมอนะ
อ่า
ถ้าเกิดว่าไอ้พวกหน่วยปฏิบัติการเนี่ยมันมีพวกมาแบบว่าเป็นหน่วยงานเลยมันจะเป็นยังไงวะ
เออ อ่าเป็นลูกมืออ่ะว่าง่ายถ้าเกิดว่าทำคนเดียวเนี่ยจะเวอร์เกินไป
เออ อ่าครับผม
ครั้งนี้เอาเป็นพวกพวกบ้างแต่ลืมไปหรือเปล่ามันจะคล้ายเซนไต
อ่าครับ เออ แต่อันนี้แบบว่าลูกสมุนเป็นหุ่นยนต์ไปก่อนไง
<laughs> เป็น android ไปก่อนเออ
เออ เขาเรียกว่าอันนี้มันน่าจะขายดีหรือเปล่าเพราะว่าไออันต่อไปเนี่ยมันก็เป็นแบบพวกพวกเหมือนกันนะคุณมอส
อ่ะ ก็คือหน่วยพิทักษ์โซเบรน
อ่าอันนี้ผมเคยดู
อันนี้คุณจะเคยดูท่าแปลงร่างยังไง
ใช่ครับผม มันเป็นใส่ชุดเหมือนกับว่าพวกตำรวจมาใส่ชุดเกราะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ให้อารมณ์อย่างนั้นเลยนะครับ
อ่าครับผม
ออกอากาศเมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์ปีหนึ่งพั พันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดคือปีต่อมาเลย
ครับ อืม
เมื่อผลงานของหน่วยงานวีสเปกเตอร์ปรากฏต่อสายตาชาวโลก
เออยังไงฮะ
คือไอหน่วยงานที่แล้วเนี่ย
เออ
คือเรื่องราวต่อเนื่องกันมาเลย
โอ้โห
เรียวมาสและหุ่น support ทั้งสองนั้นก็ได้บรรจุในหน่วยงานของ ไอ ซี พี โอ
เออครับผม
หรือตำรวจสากล
ครับ
ตามคำขอของรัฐบาลฝรั่งเศสยื่นเรื่องมาทำให้ผบ.มาซากินั้นจึงต้องฟอร์มทีมใหม่
อืม เออครับผม
โดยเจ้าหน้าที่ เอฟ ไอ บี นิชิโอะไดกิและฮุงุจิเรโกะมาทำหน้าที่ในหน่วยงานใหม่ที่ชื่อว่าโซเบน
อืม ใช่ครับผมเพราะว่าไอ้หน่วยงานนี้ไอ้พระเอกเนี่ยจะเป็นสีฟ้าแล้วก็ใส่ชุดจุดเด่นนะก็คือหมวกไงหมวกมันจะถอดเป็นเหมือนหมวกกันน็อกเลยคุณมอส
อ่า อ่า อ๋อ
สุบเข้าไปอย่างนี้แล้วก็จะมีไอ้หุ่นยนต์สีเหลืองๆเนี่ยมาเป็นผู้ช่วย
เออ อ่าว่าง่ายคือตอนนี้นะคือมีคนอยู่สองคนและหุ่นยนต์อยู่หนึ่งตัว
ใช่ครับผม ใช่ฮะ
ปราบปรามเราร้าย
แต่หลังๆมาเนี่ยไอ้หน่วยแบบนี้มันก็คือเหมือนกับในเนื้อเรื่องนะไม่ใช่แบบมีสัตว์ประหลาดนู่นนี่นั่นมาต่อสู้นู่นนี่นั่นเยอะนะบางทีมันก็เป็นแบบว่าพวกกู้ภัยอะไรพวกเนี้ยถ้าเกิดรุ่นใหม่ให้นึกว่าเป็นเหมือนกับ
เออ
Rescue Force อะไรประมาณนั้นนะ
โอ้โหอย่างนั้นเลยนะคุณแจ๊คนะ
เออเออไอพวกแบบวินสเปกเตอร์โซเบนเนี่ยนี่ผมเคยดูอยู่
อืม
นะฮะ
อ่าคุณแจ๊คครับต่อเนื่องกันเลยคุณแจ๊คครับฉายทุกปีเลย
อะไรฮะ เออ
ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสองมือปราบ
ครับ
Exit Draft คาโนะมุราโกะโอคุมะสามตำรวจจากสามหน่วยงาน
เออยังไงครับ
ทั้งงานปราบปรามงานสืบสวนและงานบรรเทาสาธารณสุขได้มารวมตัวกันภายใต้ชื่อ
เออ ครับ
Exit Draft
อืม
หน่วยงานตำรวจพิเศษที่ขึ้นตรงกับรัฐบาลทำหน้าที่สืบสวนเรื่องราวเหนือธรรมชาติและการลุกลานของเหล่าวายร้ายจากอวกาศ
อืม โอ้โห
จนนำไปสู่การยับยั้งวันสิ้นโลก
โอ้โหครับ
คือสามคนนี่คือคนทั้งสามคนเลยจากสามหน่วยงานมาร่วมมือกัน
เออ อ่าครับผม
มันก็อาจจะมีอารมณ์ที่ทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง
จ้าครับ
นะครับแต่ว่าเขาก็ต้องร่วมมือกันเพื่อต่อสู้กับองค์กรเหล่าร้ายที่จะยึดครองโลก
อืมอันนี้คือเป็นคนสามคนมาใส่ชุดแล้วเออมาจากสามหน่วยงานซะด้วย
อืม เออ ใช่ครับ
นะครับอันนี้ผมเนี่ยเคยเห็นแต่งานเก็บของเล่นนะ
เออ
แล้วก็เห็นแค่ซองซีดีที่ที่มันมาขายคู่กันแต่ผมไม่เคยดูนะอันนี้อันนี้ใครเคยดูเนี่ยชอบอันไหนมากกว่ากันไอ้พวกแบบตำรวจปราบปรามอะไรพวกเนี้ย
เออ อืม
บอกมาได้ นะฮะ
เออนะครับอ่ะต่อมาคุณใจครับ
ยังไงฮะ
คราวนี้เราย้อนรำลึกกันบ้าง
โอ้โห
หลังจากมีสามคนบ้างสองคนบ้าง
เออ
รอบนี้เหลือแค่คนเดียว
เขาเรียกว่า กลับมาสู่ดั้งเดิมดีกว่า
จุดเริ่มต้น
เออนะฮะ
ก็คือตัวของจักรกลผู้พิทักษ์แจนเปอร์สัน
โอ้โหครับผม
ออกอากาศเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม
อืม
แม็กวันนะฮะหุ่นยนต์ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อรับมือกับอาชญากรรมในโลกอนาคตเกิดคลุ้มคลั่งขึ้นจนต้องถูกปิดโปรเจกต์ไปแต่ทว่าด้วยจิตใจที่รักคุณธรรมอย่างยิ่งของนักวิทยาศาสตร์อย่างคุณ
ครับผม เออ เออ
ซาเองูสะ
ครับผม
ได้ทำการปรับปรุงและซ่อมแซมแม็กวันเนี่ยจนใช้งานได้ปกติและเปลี่ยนชื่อเป็นเจเปอร์สัน
เออ โอ้โหอย่างนี้นี่เอง
หุ่นยนต์ที่มีจิตใจที่รักความยุติธรรมเหนือสิ่งอื่นใดเขาต้องต่อสู้กับองค์กรทุนนิยมของทาเทวกิที่ใช้อำนาจมืดชักใยผู้คนในเมือง
ครับผม อืม โอ้โห
คือว่าง่ายคืออันนี้ไม่ใช่คนแต่เขาคือหุ่นยนต์แม็กวันและเปลี่ยนชื่อเป็นจานเปอร์สัน
เออ อ่าครับผม คอยช่วยเหลือประชาชนต่างๆเออ
ช่วยเหลือประชาชนจากกลุ่มทุนนิยม
ใช่ครับผม
ของทาเทวากิเออชื่อยากเหลือเกินแต่ละอย่าง
อ่าครับ ใช่อันนี้ผมไม่เคยดูนะ
เออ
อันนี้คุณมาเคยดูไหมไม่เคยดูเหมือนกัน
ไม่เคยดูยังอ่านชื่ออ่านผิดอ่านถูกเลย
อันนี้ ใครเคยดูเนี่ยพิมพ์บอกมาด้วยนะฮะว่ามันสนุกไหมมันเป็นยังไงบ้าง
เออ อ่ะต่อเนื่องกันมาเลยคุณแจ๊คครับ
อ่าอะไรฮะ
ขบวนการมือบูสวัสด
โอ้โห เฮ้ยอันนี้ผมเคยเห็นอยู่นะไอชุดแบบนี้ไอบูสวัสดเนี่ย
บูสวัสดนะคล้ายๆกับตำรวจเลยนะตำรวจที่สวมชุดเลยนะ
เออ ครับผม เออ
ออกอากาศเมื่อวันที่สามสิบมกราคมปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ต่อเนื่องกันมาเลย
ครับผม
บูสวัสดหน่วยงานลับสุดยอดของรัฐบาล
เออ
มีหน้าที่ต่อสู้กับภัยอันตรายนอกโลกและมนุษย์ต่างดาวที่ไม่มีใครรู้วันหนึ่งนะครับหน่วยงานบูสวัสดถูกกวาดล้างโดยฝีมือของพวกสเปซมาเฟีย
ครับ โอ้โหครับ
มาเฟียอวกาศสำนักงานถูกทำลายแบบย่อยยับ
เออ
เหลือเพียงแค่เจ้าที่เพียงแค่สามคน
อ๋อครับผม
นารุมิซิกและมิซึกิ
เออ
ที่รอดตายมาพวกเขาต้องฟอร์มทีมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเหลือแค่สามคนน่ะเพื่อต่อสู้กับพวกมาเฟียอวกาศนั่นเอง
โอ้โห อ่าโอ้โหอันนี้ก็คือเป็นทีมที่หลงเหลืออยู่
อาจากการทำลายอ่ะ
เออครับผม
เนื้อเรื่องคล้ายๆเจ็ตแมน
อ่า
ที่ปีศาจมาทำลายไง
อ่าอ่า
แล้วก็พลังก็มันเหลือแค่นี้แหละ
เออ
ก็ต้องไปต่อสู้กับมันไอ้คนที่เหลือก็ต้องต่อสู้กับมัน
กูก็ฟอร์มทีมเท่าที่เหลือเนี่ยแหละ
คล้ายๆกับตัวของฮันนี่เคนเจอร์ด้วย
อ๋อ
ที่องค์กรจักรจักรมาฆ่าผู้ลูกศิษย์อ่ะตายหมดอ่ะเหลือแค่สามคนน่ะ
อ๋อเออ ก็ฟอร์มทีมเท่าที่เหลือเนี่ยแหละ
เสียงเป็นอะไรเสียงเป็นอะไร
อ้าวกูอยากจะทำเสียงนี้ทำไมอ่ะ กูทำเสียงไงเรื่องของกูปากกู
เอาต่อมาคุณแจ็คครับ
อะไรฮะ
นักรบเกาะแมลงบีไฟเตอร์
อันนี้เคยเห็นนะอันนี้ดังนะเออ
อันนี้เคยเห็นอันนี้ดังอันนี้ดังจริงนะฮะออกอากาศเมื่อวันที่ห้ากุมภาพันธ์ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า
เออครับผม ครับผม
นะครับไคทาคุคาตากิริฮาเรยาม่าสามนักศึกษาด้านแมลงและป่าไม้ได้ถูกรับเลือกจากผู้เฒ่าแมลงคูรุให้สวมเกราะแมลงจากกลเข้าต่อสู้กับพวกจามาน
ครับ อืม เออครับผม
อาณาจักรต่างมิติที่หมายจะครองโลก
อือหือ
ว่าง่ายคือไปเจอกับผู้เฒ่าพอดี
เออ
ก็เลยได้รับเลือกเลยสามคนเนี่ยให้ต่อสู้กับพวกองค์กรปีศาจเหล่าร้ายจามานที่ยึดครองโลก
เออครับ เออ ครับผม
เนื้อเรื่องมีแค่นี้
ใช่ฮะ
นะครับแต่ว่าด้วยความมัน
เออ
ด้วยความบันเทิง
และชุดก่อนนี่ผมว่าเท่เอาเรื่องเลยนะสามไอตัวเนี้ยเออมันก็เลยอาจจะขายดี
เออ เออ
จนทำให้สู่ซีรีส์ถัดไป
ซีรีส์ถัดไปต่อเนื่องกันมาเลยนักรบเกาะแมลงบีไฟเตอร์คาบุโตะ
โอ้โหมาทรงเดียวกับอันที่แล้วเลยอย่างนี้
เออมีของบีไฟเตอร์ด้วยออกอากาศเมื่อวันที่สามมีนาคมปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก
เออครับ ครับผม
หลังจากที่บีไฟเตอร์ปราบปรามพวกจามานแล้วก็ได้คืนความสุขให้กับคนในชาติแล้ว
อ่าครับ
วันเวลาผ่านไปเนี่ยพวกเมซาร์
เออยังไงอ่ะ
ได้คืนชีพขึ้นมาแต่ว่าพวกคอสโมอาคาเดเมียเนี่ย
ครับผม
ได้มีการคัดเลือกนักรบผู้เป็นบีไฟเตอร์รุ่นใหม่ซึ่งนำทีมโดยทาจิบาน่า
อ๋อ เออ
อายุคาวะ
เออ
ซึ่งได้รับ Neo Insect Armor ไปแล้วสองคนแต่ว่าผู้สวมเกราะ
ครับผม
Neo Insect Armor คนที่สามนั้นเขาคือโทบะเด็กหนุ่มมปลายจอมเลือดร้อนได้กลายเป็น B Fighter และได้ต่อสู้กับพวกเมลซัส
เออ เออครับผม
ด้วยความช่วยเหลือจาก B Fighter รุ่นใหม่จากทั่วโลก
อือหือ
และบีไฟเตอร์รุ่นพี่นั้นทำให้พวกเขาสามารถจัดการพวกจามานลงไปได้โอ้นี่สรุปจบเลยเหรอ
โอ้โห แต่อันนี้นี่คือแบบมาเป็นรุ่นๆทรงมาเหมือนกับว่าไอ้นี่เลยนะไอ้ Rescue Force แล้วก็ Rescue Fire อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าทรงรุ่นต่อรุ่นกันมา
เออเหมือน ส่งต่อรุ่นกันมานะครับอ่ะต่อมาคุณแจ๊คครับปีถัดมาแหละ
อ่าครับผม อะไรฮะ
หุ่นแมลงแปลงร่างคาบูแท็ก
ผมเคยเห็นโฆษณานะไอ้ดูอะไรพวกเนี้ย
คือเด็กๆน่าชอบแหละ
อ่าครับผม
หุ่นเหมือนมัสคอตเลยแต่ว่ามันก็เป็นมัสคอตหุ่นเหล็กอ่ะ
อ่าฮะ มันเป็นหุ่นยนต์ที่แปลงร่างเป็นโหมดต่อสู้ได้คุณมอส
โอ้โหอย่างนั้นเลยนะ
อ่ะ ใช่ฮะ
ออกอากาศเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด
อ่าครับผม
การต่อสู้แย่งชิงสตาร์พีซ
โอ้โห
สมบัติล้ำค่า สิบสาม ชิ้นของคาวูทักนั้นและเราบีโรโบนั้นเมื่อสะสมได้ครบเนี่ยก็จะสามารถขอพรได้หนึ่งข้อ
เออ ครับผม
คาบูแท็กและเด็กน้อยโคอินจิ
ครับผม
ได้เข้าร่วมการแข่งขันนี้เพื่อมาให้ชาเรอร์หุ่นยนต์นิสัยไม่ดี
อือหือ
ชิงชิงสตาร์พีซและไปขอพรในเรื่องที่ไม่ดี
เออ
ว่าง่ายคือหยุดยั้งไอ้พวกชาเรอร์ไอ้ชาเรอร์มันเป็นหุ่นยนต์ที่นิสัยไม่ดีถ้าเกิดว่ามันชนะไปเนี่ยมันจะได้ขอพรเรื่องไม่ดี
เออ ใช่ เออ
หนุ่มน้อยก็เลยร่วมมือหุ่นยนต์เนี่ยอย่าอย่าอย่าให้มันชนะนะก็ไปสู้มัน
ใช่ อันนี้เนี่ยทรงแบบว่าเขาถึงแบบพวกเด็กๆไง
เออ
มีเด็กๆมาเป็นพวกแล้วก็ไอ้ไอ้พวกนี้มันเป็นเหมือนพวกตุ๊กตุนมาสคอตอยู่แล้วไงแต่ว่าไอ้ตอนต่อสู้เนี่ยมันจะกลายร่างเป็นอีกโหมดหนึ่ง
เออ เออ เออ
มันเท่อยู่นะไอ้อีกโหมดหนึ่งที่มันเป็นตัวผอมๆอ่ะ
โอ้โห
เอออันนี้ผมเนี่ยเคยเห็นนะฮะ
อืมเท่อยู่นะครับอ่ะตัวต่อมาคุณแจ็คครับ
อ่ะ ครับผม โอ้โหมันยังไม่ทิ้งไอ้ทรงแบบว่าไอ้ชุดมาสคอตอะไรพวกนี้เหรอวะ
มันขายดี
มันขายดีอะไรวะ
คนเขาชอบกันมึงจะอะไรนักหนา
ถ้ามัน ถ้ามันขายดีมึงไม่ทำเป็นเรื่องสุดท้ายของของยุคหลอยเวน
<laughs> หุ่นยนต์นักสืบโรโบทัก ออกอากาศเมื่อวันที่ แปด มีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด
อะไรฮะ
ในยุคที่คนและหุ่นยนต์อาศัยร่วมกันโรโบทักนั้นเป็นหุ่นยนต์ประเภท Wonder Type รูปร่างคล้ายสุนัข
อืม
ได้เปิดสำนักงานนักสืบชาด็อกร่วมมือกับเด็กน้อยคู่หูอย่างยูคิยานิเพื่อสืบหาแลนทูนสมบัติของประเทศฮารันปะ
ครับผม
บ้านเกิดของเราโรโบทักโดยแลนทูนั้นมีคุณสมบัติท่าต่างๆทำให้เพิ่มประสิทธิภาพสูงขึ้นนั่นเอง
อืม โอ้โหยอันนี้นี่ก็คือมาทรงนักสืบเลย น่าจะสืบสวนสอบสวนนะคู่กับไอโรโบทักนี้นะฮะ
อืม เออ
อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นพวกญี่ปุ่น
เออ
ก็คือน่าจะสิ้นสุดไอการออกแบบว่าซีรีส์เมทัลฮีโร่แล้วเขาจะสิ้นสุดมาถึงปีนี้แต่ว่ามันมีแบบว่าบริษัทซาบัน
อืม บริษัทซาบันบริษัทของอเมริกาเนี่ยเขาอยากซื้อเมทัลฮีโร่ไปฉายบ้าง
เออ ครับผม เออครับผม
อ่ะก็เรื่องของคุณแล้วกัน
เออฮะ
คุณก็เอาไปฉายเลยกันแต่ว่าเป็นเวอร์ชันหน้าฝรั่งไป
เออ ครับผม
เอออันนี้คือเราก็จะไม่อยากเจาะลึกนะเพราะว่ามันเป็นทางของพวก
ใช่ใช่
Power Ranger พวกของบริษัทซาบันกันไป
เออ แต่ว่าถ้าเกิดเมทัลฮีโร่เนี่ยมันจบที่ยุคของโรโบทักนี้
อ่า
ปีเก้าแปดนี้
จริงหรือเปล่า
จริง
อ่า
มันจบมันแค่นี้จริง
แต่ว่าได้ข่าวว่าตัวของเมทัลฮีโร่นั้นอาจจะกลับมาแบบปะปายอย่างเช่นอาจกลับมาพวกตามรอยขบวนการเซนไต
ๆยังไงฮะ อ้าว ใช่ครับผม
อย่างเช่นเด็กคาเรนเจอร์เงี้ย
เออ
ก็จะมีตำรวจอวกาศเกียร์บันโผล่ขึ้นมาไชเดอร์นู่นนี่นั่น
เออ ใช่ครับผม ใช่ใช่ส่วนใหญ่ที่กลับมาจะเป็นการโยงเกี่ยวกับตำรวจอวกาศซะส่วนใหญ่
เออ
นะฮะพวกแบบว่าโกไคเจอร์อย่างเงี้ย
เออ
ก็ไปเจอพวกตำรวจอวกาศแต่ว่าเขาแบบโยงเป็นรุ่นๆเลยนะทำแบบว่าเฮ้ยปัจจุบันเนี่ยมันเป็นอีกรุ่นหนึ่งไปแล้วอะไรประมาณนั้นไป
เออ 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 อาจจะเปลี่ยนจากคุณอาดาเตะอย่างเงี้ยดาเตะอากิระมาแปลงร่างเงี้ย
เออครับผม ใช่ใช่ เขามาได้ยังไง
<laughs> เขาไม่รู้
เออ
เขาไม่เป็นเบอร์ไรสัตว์กูต้องเป็นตำรวจอวกาศเออ
อ๋อ เออ เนี่ยเนี่ยคุณมอสนะฮะได้ทำความรู้จักกับเมทัลฮีโร่มาหลายอันแล้ว
เออ
คุณมอสคิดว่าทำไมฮะมันมันถึงมันจบแค่ตัดจบแค่นี้ดีกว่าหรือว่ามันไปทับทางไรเดอร์กับเซนไตเขาหรือยังไง
ผมว่าเมทัลฮีโร่อะที่มันตัดจบเนี่ยเพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันอาจจะ
เออฮะ
ที่จริงอ่ะเมทัลฮีโร่มันอยู่ระหว่างกลางระหว่างไรเดอร์กับเซนไตนะ
ใช่ใช่
คือเมทัลฮีโร่อ่ะมันก็เป็นนักรบที่ฉายเดี่ยวเหมือนกัน
เออ
แถมหลังแม่งเสือกมีหุ่นยนต์อีก
ใช่
เท่ากับเป็นการผสมผสานระหว่างตัวของไรเดอร์เซนไตร่วมกัน
อ่าครับ
เอ้าถ้าเกิดว่ามีเซนไตกับไรเดอร์อยู่แล้วคุณมาทำเมทัลฮีโร่ทำไม
เออ อ๋อ
คือมันเป็นมันไม่ค่อยมีเอกลักษณ์สักเท่าไหร่นอกจากชุดเกราะที่เป็นเหล็ก
เออ จริงจริง
ซึ่งไรเดอร์ยุคใหม่ก็เป็นเหล็ก
อืมใช่ใช่
เกราะที่เป็นเหล็กก็มีเยอะแยะ
อืมอืม
มันก็ไม่ได้แล้ว
อ่าครับผม
งั้นก็เมทัลฮีโร่นานๆทำทีแล้วกัน
เออฮะ
หรือว่ามีแนวคิดที่ดีกว่านี้ค่อยกลับมาทำ
เออ เออครับผม
หรืออาจจะกลับมาแจมรุ่นพี่หรือว่ารุ่นน้องกันไป
อืมอืม ใช่โอ้โห
เออ
ดูจากหลังๆเนี่ยคือมันมันเริ่มแบบว่าไปเรื่อยเลยนะ
ใช่
เออจากแบบว่าอ่ะหุ่นเหล็กตัวเดียวๆเนี่ยอ่ะกลายเป็นแบบพวกทีมกู้ภัยมีทีมบ้าง
อ่า
แล้วกลับมาเป็นแบบไอ้ตัวเดียวๆบ้างแต่ว่าเป็นหุ่นยนต์ว่ะอะไรเงี้ย
ที่ที่จริงไอ้ทีมกู้ภัยเนี่ยก็จะมีพวก Rescue Force จากบริษัทอื่น
เออใช่
คือมันก็มีคือสมัยก่อนมันก็นิยมกันทำกันแบบนี้แหละแต่ว่าถ้าเกิดโตเอทำอ่ะมันไปซ้ำกับพวกไรเดอร์กับเซนไต
อืมครับผม เออครับผม
ซึ่งคุณจะเสียทั้งสามงบเลยเหรอ
เออเออ
คือต่อแล้วปีอ่ะเซนไตไรเดอร์เมทัลอ่ะ
เออ
มันออกพร้อมกันอ่ะ
อ่าใช่ใช่
คุณต้องเสียสามงบเลยเหรอเขาเลยต้องตัดงบประมาณไปงบหนึ่ง
โอ้โห เออเออทำไมมันต้องชูอย่างนี้ด้วย
อ่ะมันไม่อยากเซนไต
เออ
เมทัล
เออ
ไรเดอร์ตัดไปสองเหลืองบหนึ่งเออ
เออเออ
ผมไม่ชูอย่างนี้ผมชูอย่างนี้
เออแต่เรื่องเรื่องของมึงแล้วกัน
<laughs>
แล้วก็คิดว่าไรเดอร์กับเซนไตน่าจะเป็นที่จดจำของพวกแฟนๆอยู่แล้วหรือเปล่าเอออย่างนั้นนะ
ใช่ใช่เพราะว่ามันมันมันมาก่อน
ใช่ครับผม
และคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะดูอ่าพูดถึงพวกเซนไตกับอ่าไรเดอร์มากกว่า
อืม ก็เลยเอางบเนี่ยไปทำเซนไตกับไรเดอร์แบบจังๆกันเลยดีกว่าเออผมว่านะ
เออก็ลงทุนคูกาไงก็จัดเต็มเลยอ่ะ
เออใช่ใช่ปะ
ห้าสิบตอนไปเลย
ก็ถือว่าเขาก็น่าจะคิดถูกพอสมควรนะถึงปัจจุบันเนี่ยเซนไตกับไรเดอร์ก็เป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ฮีโร่ของโทคุไปแล้ว นะฮะมีจัดงานการจดจำนู่นนี่นั่นมากมาย
เออ คุณแจ๊ดเอาจริงดูเมทัลฮีโร่เพราะดูกางเกงในไอสัตว์มันคิดได้อย่างเดียว
โอ้โห มึงอะดู ไอ้ยังมีมึงคนเดียวทำคอนเทนต์เห็นสองเกงในอะ
<laughs>
ไอ้บ้า
เอามาขายเสื้อมา
ซื้ออะไรอีกวะ
ขายทุกคลิป
อืม
โฆษณาก็ไม่เข้า
เออ
ถึงเข้ากูก็ไม่ตอบ
อันนี้ลายอะไรกูขีบควยป่ะเนี่ย
ไอ้เนี่ยหนังแมวหนังหมีนี่แหละ
อู้ อู้
เออช่วยซื้อหน่อยบอสผมได้ตังค์ไปแล้วคุณอยากได้ตังค์บ้าง
อ่าครับ
เนี่ยฮะหนังแมวตัวละสามร้อยบาท
เออ
หนังหมีเท่าไหร่
สี่ร้อยบาท ส่งฟรีหมดเว้ย
ซื้อแค่หนังหมีพอหนังแมวเหลือไว้เอาจริงตัวละครแม่งกาก
ทำไม มึงกับคนออกแบบเองอ่ะ แม่งก็กากกันหมดเนี่ยตายหากันไปหมดเนี่ย อะไรวะ ไอ้บ้ากูฝึกวิชามาทำไมดีวะ
แล้วมือจะเอาแปลกกับหนังแมวตายทั้งคู่เลย
เออ ไม่ได้ใช้อะไรเลย ใครเขาจะซื้อ
ฝึกเองหาเอง
โอ้โห บ้าบอ
ไอคนที่ไม่ฝึกนะเก่งคนเดียว
เออ แล้วคนอย่างเงี้ยหน้าอย่างเงี้ยเก่ง
บทบทบทมันส่ง
อ๋อบท
เอออ่ะคุณใจครับ
อะไรฮะ
ถ้าเกิดว่ามีห้าสิบบาทเนี่ย
ยังไงฮะ
เอาไปซื้อขนมปล่อยปลาดีกว่า
เอออย่าอย่าไปสมัครสมาชิก Movie Dog เลยไม่มีหาเหวอะไรเลย
ไปสมัครดิที่ไหนที่ไหนที่ไหน
สมัครอะไร ที่ช่อง Movie Dog ไง
เออ
สมัครไปอะไรอ่ะโหคุณสมัครสมัครไม่พอนะ คุณเนี่ยได้ไอ้นี่ด้วยนะอีโมจินะ
คุณคุณได้อีโมจิตังบอกวินเดี๋ยวนี้เขาเป็นตังระยองฮีแล้ว
อืม อ๋อ
แล้วก็หลังจากนี้นะจะมีเซเลบมากมายคุยที่ขอทุกวันพุธ
โอ้โห
คุณไม่สมัครได้ยังไงแล้วหลังนี่ผมรู้นะว่าใครที่เนียนและไม่สมัครและยังอยู่ในดิสนะ
เออ เออ
เดี๋ยวผมจะไล่ตีตูดแต่ละคนเลยนะ
ใช่ใช่ไอ้พวกนี้เนี่ยมันใช้ไม่ได้
เออ เออ
เออมัน
ผมไม่อยากใช้คำว่าลงดาบนะผมใช้คำว่าตีตูดแล้วกันน่ารักดี
เออใช่ ใช่ เพราะคุณหมอชอบอะไรเกี่ยวกับตูด ข <laughs> นาดขนาดแล้วโชว์ตูดถึงโชว์มาแล้วเออ
โอเคแต่คนจ้าเนี่ยชอบอะไรเกี่ยวกับขี้
ลูกพี่ผมนู่น เราเรื่องเราเรื่องอะไรเดี๋ยวก็วนมาเรื่องขี้เออนะฮะ ก็ตามดูกันไป
ครับ
อ่าแล้วถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับเราเนี่ยไปที่อะไรฮะ
Facebook Fanpage โฟร์ Fun นะครับแล้วก็แฟนเพจ Movie Dog
โอ้โห
สองแฟนเพจนี้เท่านั้น
ใช่
อ่าติดตามด้วย
เออ
เดี๋ยว Movie Dog เนี่ยก็จะมีหนังโป๊มาด้วยดูดนมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ อันนั้นโดนแฮ็กแล้ว ถ้าเกิดโดนแฮ็กแสดงว่ามึงอ่ะที่มึงเลยเป็นเพราะมึง
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มี
ยังยังฮะ
โอเค
ก็ยังรอดตัวไปก่อน เออนะฮะทั้งหมดทั้งมวลนะรอไปติดตามกันได้วันนี้ไม่มีอะไรฝากละ
ครับ ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ เห็นใจนะฮะบางอันเราก็เคยดูไม่เคยดูแต่เรานำเสนอเพื่อทุกคนไง
เออ
ผมอ่ะไม่รู้ไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ผมก็อยากนำเสนอเพราะมีคนส่งมาผมก็ต้องทำ
ตอนเนี้ยหาโฟฟันแม่งทำได้ทุกอย่างแล้ว
เออ
แล้วคุณยังมาตีสนิทกับผมแล้วคุณรู้จักผมดีนะผมมายอมทำเพื่อทุกคน
โอ้โห ชื่อทุกคนจริงเปล่าเพื่อ
ใช่ส่งเงินมาผมก็ทำทำได้ทุกอย่างแล้วตอนนี้
เพื่อตัวเองไง
ไม่มีอ่ะ
เออครับผม
เพื่อ เพื่อชีวิตกู
<laughs>